โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกับนายแบบเรานะครับ Isuzu นะครับ ลูกค้ามาเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนนี่นะครับกรอบป้ายเดิมของลูกค้านะครับ จะเป็นแบบ หน้าเปิดอย่างนี้นะ เป็นกรอบป้ายแถมมานะครับ แล้วก็วันนี้ลูกค้ามาเลือกเปลี่ยนติดตั้งนะครับ เป็นกรอบป้าย ไทเทเนียม กันน้ำนะครับ ขอบสแตนเลสนะครับ แบบหน้าสั้นหลังยาวอย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราเอาป้ายเดิมออกแล้ว นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับก็มีส่วนเพิ่มเติมก็คือ ลูกค้าก็จะมีตัว ยึดป้ายนะครับ แบบ ขยับได้เนาะนะครับ เป็น ตัวยึดป้ายด้านหลังใหม่นะครับ เป็นแต่งนะยึดป้ายแต่ง นะครับ แล้วเราก็ทำการยึดแผ่นยึดด้านหลังกับตัวนี้ ไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราก็จะเอา กรอบป้ายทะเบียนใส่เข้าไปนะครับ มาเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ โอเคครับ มาคราวนี้ก็มาในส่วนของขั้นตอนที่เราเอาป้ายทะเบียนใส่เข้าไป นะครับ ในแผ่นยึดด้านหลังนะครับ ประกบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ นะครับ เราก็จะเอาแผ่น cover ด้านหน้ามาประกบติดเข้าไป นะครับ อย่างที่บอกนะครับ กรอบป้ายที่ลูกค้าติดก็คือจะเป็นกรอบป้ายขอบสแตนเลสไทเทเนียม แบบกันน้ำนะครับ ชนิด ด้านหน้าสั้น ด้านหลังยาวขอบหนา นะครับ อย่างนี้นะครับนี่ในส่วนด้านหน้าก็คือจะล็อก8จุด นะครับ กดล็อกให้สนิทอย่างนี้ นะครับ นะฮะเรียบร้อยกับ ตัว ติดป้าย แต่งอีกตัวหนึ่งของข้างหน้านะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคสำหรับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันด้านหลังต่อนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับ คราวนี้มาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าด้านท้ายลูกค้าเลือกเป็นแบบขอบยาว นะครับ นี่นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ขอบป้ายตัวนี้เป็นขอบสแตนเลสแท้ นะครับ ได้สีไทเทเนียม นะครับ ด้านหน้าเป็นแบบขอบ หนาสั้นนะครับ ด้านหลังเป็นขอบแบบขอบหนายาว นะครับ กันน้ำกันเศษหินเศษดินกระเด็นโดนป้ายด้วย นะครับ ถ้าสนใจอยากได้อย่างนี้ก็เดี๋ยวติดต่อเข้ามานะครับจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ให้ด้านหลังนะครับ โอเคครับ ไว้เดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่นะครับ ว่าจะเป็นในแบบรถรุ่นไหนกันอีกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ